สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ เกมแจกตั๋วกาชามา ห้า ใบนะ ในส่วนของ เทศกาลวาเลนไทน์นะครับ ก็ ห้า ใบนะ ห้า ใบคือจบเลยนะครับ เวลา login เนี่ยก็คือไม่ได้เป็นรายวันนะ เรียกได้ว่ากำหนดเวลาค่ะ เผื่อบางคนแบบว่าไม่ได้เข้าเกมนานมากครับ ก็มีเวลาจนถึงวันที่ สิบเก้า แล้วนะ ยาวนานอยู่เหมือนกันครับ ถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็แจกตั๋วกาชามา ห้า ใบอ่ะนิดๆหน่อยๆนะ ผมว่าก็โอเคครับ คือหลังๆเนี่ยจริงๆไม่หลังๆหรอกผมว่าผู้เล่นเนี่ยจะบ่นกันเยอะเวลาที่แบบเอ้ยแจกทำไมทีละหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบครับ คือบางทีกิจกรรมอ่ะมันจะเป็นการแจกแบบทีละนิด แต่พอนับรวมเป็นเดือนเนี่ยเอาจริงนะรวมทุกกิจกรรมเนี่ยผมถือว่าเกมก็แจกค่อนข้างจะเยอะอย่างที่บอกนะครับว่าเกมเขาคำนวณทุกอย่างเป็นตัวเลขนะครับยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าเป็นนอกกิจกรรมอะไรประมาณนี้แบบบางประเทศอาจจะไปขอเช่นของไทยอย่างเงี้ยของไทยบางทีไปขอได้สองใบสามใบสี่ใบจะโดนบ่นเยอะมากครับซึ่งจริงๆเนี่ยได้ดูถูกผมบอกไปแล้วว่ารวมกันเนี่ยมันก็เยอะนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะได้เรนเจอร์ที่ดีๆนะครับจากตั๋วกาชานะอาจารย์นั้นเนี่ยผมว่าแจกดีกว่าไม่แจกนะเพียงแต่ว่าแจกเนี่ยโอเคละมันอาจจะแบบโอ้มาทีละนิดบางคนอาจจะขาดพอดีไงหนึ่งใบสองใบสามใบก็อดใจรอนิดนึงอ่ะอย่างเดือนนี้วิ่งเนี่ยก็ยังมีหูวิ่งเหลือแค่สองวันเองลืมวิ่งแล้วครับรอบนี้คลิปก็ยังไม่ได้ทำคลิปวิ่งเลยนะอ่ะเดี๋ยววันนี้มาเปิดกาชากันครับตั๋วจากวาเลนไทน์ครับแล้วก็บิงโกผมได้หนึ่งแถวแล้วแล้วเดี๋ยวมาเปิดเกียร์กันนะครับ อ่ะเดือนนี้นะใครอยากได้ Ranger Gear Pack ครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เลยนะครับทางรูบี้แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับส่วนครับไอเทมราคา flash sale วันนี้ต้องตามที่ร้านค้านะครับเพราะว่าจะมีจำนวนจำกัดนะครับอาจจะนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็ผู้ติดตามเพจกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนนะปลอดภัยไว้ใจได้นะใครสนใจรีบไปจัดด่วนเลยครับหมายเลขร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มอ่ะใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่าผมกดรับไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีไม่มี pop-up เด้งขึ้นมาด้วยนะเออไม่มีขึ้นมาเป็นกิจกรรมพิเศษเพราะว่าแจกทีเดียวจบนะครับอ่ะอันนี้นิดนึงเพื่อนๆมีถามเข้ามานะครับคือกิจกรรมประเภทที่เกม Ranger เขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรือแบบมีบ้างไม่มีบ้างนะครับแจกเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆครับหนึ่งเนี่ยตรุษจีนนะครับจริงๆเนี่ยไต้หวันผมไม่แน่ใจว่าไต้หวันนี่เขาก็น่าจะตรุษจีนเหมือนกันนะเพราะถือว่าก็ก็เป็นจีนนะครับ ในเกม Ranger ไม่มีผมนึกไม่ออกเลยเรียกได้ว่าถ้ามีก็น้อยมากๆครับส่วนวาเลนไทน์เนี่ยอันนี้มีทุกปีนะถ้าจำไม่ผิดคือเรียกได้ว่า น่าจะทุกปีเลย แต่บางปีก็จะแจกเยอะหน่อย แบบต่อเนื่อง สองวัน สามวันแจกตั๋วกาชาอ่าแจกรูนเอาไปทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็เดิมเนี่ยเขาเคยมี White Day ด้วย White Day จะเป็นวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ ก็คือวันไทน์เนี่ยผู้หญิงเขาจะให้อ่าช็อกโกแลตอ่าจะให้ช็อกโกแลต white chocolate กับผู้ชายใช่ไหมแล้วอีกหนึ่งเดือนนะครับเขาก็จะมีเหมือนเป็นเทศกาลของญี่ปุ่นนะก็คือผู้ชายเหมือนอารมณ์ประมาณรับรักไหมนะครับก็จะเอาของมาให้คืนนะครับหรืออาจจะให้แบบเป็นจำนวนที่มากกว่าเหมือนประมาณเป็นการตอบรับผู้หญิงคนนั้นนะครับซึ่งในเกม Ranger เขาเคยมีกิจกรรมวันนี้ด้วยหลังๆนี่ไม่มีละ White Day ผมจำได้ว่าเหมือนจะมีอยู่แค่ปีสองปีประมาณนี้อ่ะแต่ว่าในไทยยังดีนะที่มีอยู่นะครับส่วนสงกรานต์ไม่มีนะสงกรานต์นี่คือของไทยเนี่ยอาจะเป็นการขอของไทยนี่ผมไม่แน่ใจว่าของไทยอย่างเดียวหรือของต่างชาติด้วยนะครับ ได้ยินว่าน่าจะเป็นของไทยเพราะกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมวันหยุดซัมเมอร์นะครับในส่วนของอ่าเมษาจะเป็นแบบหยุดยาวซัมเมอร์นะครับก็จะได้ครับแต่ว่าสงกรานต์โดยตรงจะไม่มีครับแล้วก็ ฮาโลวีนอ่าฮาโลวีนน่ะจริงๆเนี่ย คือดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างครับผมเคยถามเขาไปประมาณว่ามันเวลามันไม่ลงตัวครับด้วยความที่ว่าตุลาคมอ่ะมันเป็นเดือนของกิจกรรม collabo นะครับแล้วก็อ่าพฤศจิกาเนี่ยมันเป็นรอบที่ตัวเกมน่ะเขาจะทิ้งทวนพวกกิจกรรมที่แบบเหลือๆค้างๆอะไรประมาณนี้มันก็เลยไม่มีเวลาลงตัวอย่างปีนี้คือเรียกได้ว่าฮาโลวีนแบบเงียบกริบเลยทั้งๆที่จริงๆเนี่ยผมมองว่าจัดกิจกรรมสักห้าวันก็ได้นะครับอาจจะแบบว่ามีเกียร์เอาเกียร์มาขายก็ได้นะทำฮาโลวีนสักชิ้นหนึ่งหรือทำเกียร์มาแจกหน่อยให้พอชุ่มฉ่ำหัวใจเอออันนี้ก็เรียกได้ว่าเออนะบางกิจกรรมเกมเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะบิงโกนะ อ่าบิงโกครับผมเพิ่งจับ มีได้อยู่สอง ไอ ดี เองนะครับที่อ่ามันครบนะครับก็รับไปละหนึ่งร้อยห้าสิบ รูบี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็อย่างที่บอกครับว่า สำคัญสุดนะครับคุณจะดองไม่ดองยังไงก็ได้ครับแต่ขอให้ อ่าขอให้อย่าเพิ่งใช้ตั๋ว ตั๋วเลือกตั๋วเลือกไปใช้วันท้ายๆเลยครับเอาให้แบบ cover แล้วค่อยใช้นะอ่าซึ่งกิจกรรมมันยาวนานครับซึ่งผมมองว่าคนอาจจะแบบว่า เอาแค่รูบี้ตรงนี้แหละของผมก็ทิ้งท้ายแล้วไม่เอาละอยากได้มากเลยครับเกียร์นะครับอยากได้เกียร์มาใส่บอสมืด คือ ไอ ดี มันไม่ได้ขยับไปไหนเลยอ่ะ อ่ะดูครับแล้วก็ ตามสภาพครับไม่ออกจริงๆเกียร์นี่คือผมแบบว่าหัวจะปวดแล้วอะ อ่ะเปิดแบบสี่สิบทิ้งท้ายไปเลยไหนๆก็ไหนๆละ อ่ะเดี๋ยวดูกันครับว่าจะออกไหมซึ่งเมื่อวาน เมื่อวานนะคือเฮเกอร์นะครับ คือมันออกมาเป็นห้าค่านะไอเราก็ตกใจแล้วนึกว่าติดแล้วนึกว่าจั่วติดแล้วโอ้โหแล้วไปออกเกียร์กบสังงันครับจริงๆดีนะถือว่าเป็นชิ้นที่ดีแหละแต่ว่าเราอยากได้เราอยากได้ดีกว่านั้น เออนะครับอ่ะเปิดไปหมดละผมไม่เอาละทำใจดีกว่าครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าผมมีความรู้สึกว่าสิบเอ็ดปีจะมีเกียร์ทำใหม่มาขายเน้นนะครับว่าทำมาขายเออจะเป็นแบบเกียร์ขายเออก็ต้องมีนี่ว่ามีดิมีมันมีอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาจะมีเกียร์ครบรอบปีใช่ไหม ใช่สิ ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะเออบางทีมันก็นานเกมเปิดมานานบางทีไม่ลืมอยู่เหมือนกันนะมันน่าจะต้องมีดิเกียร์ครบรอบปีนะครับ จำได้ว่าเขามีอยู่นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นอ่ะฉะนั้นเนี่ยวางแผนกันเอาแล้วกันนะ นี่ดูแล้วกันนะ ไม่ออกเลยเรนเจอร์ก็ไม่ออก ตั๋วผมหมดแล้วนะครับมีอยู่แค่นี้จริงๆอ่ะสองรอบก็สองรอบ เท่าไหร่ก็เท่านั้นละ ยอมแพ้นะครับเดือนนี้ เออเพื่อนๆเปิดได้ผมดีใจด้วยนะอ่านะเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นที่ดวงของ ไอ ดี ผมก็ได้ <laughs> ที่รอบนี้คือแบบว่าเน่าแบบเน่าเลยคือผมมองแค่ว่าเกียร์ ปกติมันจะแบบออกเจ็ดดาวบ้างนะครับไอ้นี่คือไม่ออกเลย ไม่เห็นเลยสักชิ้นหนึ่งชิ้นเดียวก็ไม่เห็น เออนะครับ เกียร์ฟรีก็ ไม่ใช่เกียร์ฟรีดิเกียร์หกดาวครับเออเรื่องของเกียร์หกดาวก็ตามนั้นครับคือผู้พัฒนาเขายังมองว่าเป็นของ rare นะแต่ของเราเนี่ยเราไม่อยากจะ rare เลยนะครับไอ้นี่หลักทำใจแล้วนะครับคงจะปรับทงปรับทีมเล่นดีกว่าเอาวันนี้อีกคลิปนึงนะเห็นมีเพื่อนๆบอกว่า ให้เอาทนายกลับมาเล่นได้ไหมเพราะเห็นผมแบบว่าไม่ได้ใช้นาหูน่าจะนานมากจำไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวอีกคลิปนึงนะอาจจะเอาทนายกลับมาเล่นนะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สี่นะครับ อ่านอกนั้นของผมนี่คือนี่นี่นี่เออป๊อปอัพอันนี้นี่ว่า อ่านะครับอีเวนต์สองวันนั้นคือผมกำลังงงว่า background คือด่านวิ่งเหมือนเตือนหรือเปล่านะเออด่านวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอาจจะทำคงทำคลิปนะครับ ยังไม่ได้วิ่งเลยเหมือนเกียร์จะเป็น ชุดตัวตลก ถ้าเป็นชุดตัวตลกมันเป็นมืดใช่ไหมโอ้ผมว่าคะแนนน่าจะสูงอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปนะรอบนี้อ่าผมไม่มี ไอ ดี วิ่งด้วยด้วยความที่ว่า ไม่มี <laughs> ไม่มี ไอ ดี ไหนที่แบบว่าเปิดได้สองตัวแล้วแบบว่าพอจะมีขนนกของผมเนี่ยขนนกมันมี อ่าแสนกว่าอยู่หลาย ไอ ดี นะครับแต่ว่าเสี่ยงสูงโคตรเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่งด่านเออเพิ่งผ่านด่านขนนกใหญ่มาในมกราคมนะครับแล้วก็แน่นอนมีนาคมก็ต่อเนื่องนะครับเอฟเฟกต์มันจะต่อเนื่องนานอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยใครจะวิ่งก็ตัดสินใจดีๆแบบประมาณว่าถ้าคะแนนมันปิ่มๆก็ตัดสินใจดีแล้วกันอ่ะเดี๋ยวอาจจะทำคลิปอาจจะทำคลิปนะเดี๋ยวดูก่อนจะลงเป็นคลิปทนายหรือคลิปวิ่งอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะมาเปิดกันนะครับ ไอ ดี นี่ตั๋ววาเลนไทน์ นะครับอ่ะส่วนบิงโกก็โชคดีนะครับ คือผมได้ตั้งแต่ อ่ายี่สิบใบตั้งแต่เมื่อวานแล้วของวันนี้ยังไม่ได้เก็บนะ นี่ อ่าแล้วจะโชคแล้วจะดวงครับ <laughs> แล้วใจดีเหมือนเปิดกาชาแหละผมว่านะคือบางทีดวงมันแบบว่าบทจะได้นะครับ อ่ะ ไอ ดี นี้เอายังไงดี ไอ ดี มันสายการบินนะครับคือผมกำลังคิดอยู่ว่า อืมอันนี้ไม่มีแต่โดนแน่นอนแหละแต่ว่าเราก็อยากได้ อัปเกรดทันอ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูหน่อยแล้วกันเอาวะแค่นี้ก็แค่นี้เว้ยเออ ถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันมาเองอ่ะผมเปิดหมดเหมือนกันนะไม่ได้ก็จบละ อ่ะมา ทุ่มเทโคตร เดือนนี้ครับ อ่าส่วนเกียร์มีน้องๆแบบโอ้โหบิวมาอยู่เรื่อยๆจนจะไม่ค่อยบิวเรื่องเนี้ยเพราะผมจะพูดเยอะนะครับว่าอ่าผมจะไม่ดอง เจ็ดพัน รูบี้นะครับต่อให้เป็น ไอ ดี หลักนะ ไอ ดี หลักนี่เติมก็ไม่ได้เติมเยอะถึง ไอ ดี หลักดองนะครับผมว่าผมก็จะมี อืมมันต้องใช้เวลาเยอะอ่ะประมาณนี้ดีกว่ามันต้องใช้เวลาเยอะมากครับเผลอๆอาจจะเก็บเป็นปีอยู่เหมือนกันนะผมก็เลยไม่อยากดองเพราะว่าพอดองปุ๊บมันก็จะไม่มีคอนเทนต์ด้วยนะเออนะครับมันจะไม่มีคอนเทนต์ด้วยหนึ่งครับกับอีกอย่างหนึ่งนะครับคือพอเราเก็บได้ เจ็ดพัน ปุ๊บเนี่ยถ้าเราไปเปิดคือแต่ละรอบอะมันไม่เหมือนกันนะครับบางรอบเนี่ยอ่ามันจะ เออเรียกได้ว่า เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยออกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหกดาว อืมอ๋อมันต้องขึ้นเป็น ดี เอ็ม ก่อนนะเออมันต้องแบบ ดี เอ็ม ก่อนนะ Direct Message โคโรโบ Direct Message ไม่ใช่นะ Delicious อ่าอ๋อ Dungeon Magic อ่า Dungeon Magic นะครับโคโรโบรอบนี้นะอ๋อเรารู้แล้ว ถ้ามันเกี่ยวโคโรโบต้องเป็นขึ้น ดี เอ็ม ใช่ไหม อ่าลืมเลยครับเมื่อกี้ พูดอะไรอ๋อดองนะครับคือเกียร์ของแต่ละรอบนะครับมันก็จะมีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ็ดดาว โอ้โอ้ออกแล้วเจ็ดดาวแต่ไม่ได้แปดดาวคือเกียร์แต่ละรอบอ่ะมันจะแบบมีความเกลือไม่เหมือนกันบางรอบมันจะแบบว่าเฮ้ยมีช่วง rate แตกมีช่วงปล่อยเยอะนะครับถ้าสมมุติว่าเราไปจบรอบที่มันแบบว่า เกลือจัดๆอ่ะไอ้เจ็ดพันเราจะรู้สึกแย่เลยบางคนอ่ะผมว่าบางคนนี่ลบกงลบเกมนะครับจากเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากนะผมว่าน่าจะมีเยอะเลยนะครับ อ่ะสุดท้ายได้มาจนได้ อ๋อผมก็เอาไปใส่ไอ้นี้ดิเฮ้ยไอ้นี้ผมมีไลออสเฮ้ยเอาไปใส่ไลออสโอเคเสริมบินละเสริมบินดุละ ดูดิแถมมาอีกอันหนึ่งดิ แถมอีกอันหนึ่งดิ แถมหน่อยเพื่อนโอ้โหก็จะออก โอ้โหอันได้จนได้ละได้จนแบบไม่อยากจะเฮแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด Ranger ทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงแล้วกัน นะครับโอ้ยโอเคได้จนได้ครับคือ ไอ ดี เนี้ยผมมีกบ เอ่อน่าจะมีกบห้าหกตัวกบเก้าดาวนะคือกำลังคิดอยู่ว่าจะทำตัวไหนเก้าดาว max นะครับหรือว่ารอเดือนหน้าคือคือผมมันจะมีโควต้าแต่ละ ไอ ดี ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เฮ้ยมีตั้งหมูมีตั้งหกตัวนะครับคือผมกำลังคิดอยู่ว่า จะทำบอสเลยไหมแต่ว่าเกียร์ไม่ออกอ่ะไม่ออกก็ไม่ได้เฮ้ย หรือว่ามาใส่ตัวนี้ดีเดี๋ยวผมยังใช้อยู่นะผมยังใช้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดเอา อ่ะเปิดเอาไว้นี่ดีกว่ามาซิลนะครับ อ่ามาซิลผมไม่พูดแล้วนะเถียงกันเอาเองครับชอบใช้ไม่ชอบผ่านจริงๆมันง่ายมากนะในทุกๆเรื่องในชีวิตนะครับคือผมเห็นดราม่าแบบว่า อาหารแพงไปของแพงไปเอ่อค่ารถค่านู่นค่านี้ค่านั่นแพงไปครับคือ ผมก็ไม่อยากใช้คำว่าแบบเอ้ยถ้าของแพงแสดงว่ามันไม่ได้ทำให้เราขายอ่ะมันไม่ได้ขายทำมาขายเรานะครับคือบางทีเราก็สามารถเข้าถึงได้อยู่เหมือนกันแหละแต่ว่า คือของบางอย่างมันก็มันก็แพงไปจริงๆอ่ะ เออเพราะว่าตามนั้นเราก็เปลี่ยนไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะ เออนะครับ ฉะนั้นเนี่ย Ranger มันก็เหมือนเหมือนเหมือนกันแหละนะครับเรียกได้ว่าชอบใช้ไม่ชอบผ่าน คือด้วยความที่ว่า บนตำนานใช้เยอะมากจริงคือจะบอกว่ากากตำนานใช้แล้วบอกว่ากากเนี่ยนะมันก็ไม่ได้นะแต่ผมบอกไปแล้วว่าตำแหน่งมันเป็นตัวเสริมทีมนะครับมันมาเสริมทีมให้อ่าค่อนข้างจะมีการใช้งานที่ดีนะครับมันอาจจะแบบไม่ได้กากแต่ผมบอกไปแล้วว่ามันมีข้อเสียแต่เมื่อปั้นมาจริงๆจังๆนะครับ อ่านับส่วนการทดสอบอ่ะเห็นมีน้องส่งมาบอกว่าพี่ทำไมผมทดสอบแล้วแบบมันแพ้รูเดียสอ่ะก็ต้องดูรายละเอียดนะเพราะว่ารูเดียสมันมีหยุดห้ามันต้องดูว่าแบบไอ้เวลเท่ากันไหมร่างเหมือนกันไหมเกียร์การตีบวกมีผลทุกอย่างครับบอทก็ด้วยนะยิ่งบอท พี วี พี นะครับอ่ารอบนี้มันเป็นหมุนเวียนนะหมุนเวียนมันจะผิดเพี้ยนเยอะครับแล้วยิ่งรอบนี้หมุนเวียนไฟครับบอกเลยอย่าเพิ่งทดสอบอะไรมากมายเอาแบบชอบใช้ไม่ชอบผ่านแค่นั้นจบนะครับใครคิดว่าใช้แล้วมีประโยชน์ใช้เลยครับเออแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่า ไม่ดีเลยกากเลยเพราะว่าบางทีเนี่ย Ranger ผมบอกไปแล้วสำคัญมากจริงตัวรับข้างกับเกียร์มันจะยกระดับได้เยอะมากแต่ถ้าเกิดไม่ถึงนะครับโอ้โห Ranger บางทีมันกากจริงๆด้วยความที่ว่ามันมีจุดอ่อนแอเยอะ นะครับเช่นแบบเคลื่อนที่ช้าแร่เยอะมากนะครับมันเกียร์ต้องถึงอ่ะมันต้องแบบว่า ลบล้าง พวกข้อเสียข้อด้อยออกนะมันถึงจะใช้ได้ดีนั้นด้วยอย่างผมเนี่ยผมใช้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูตั้งรับนะกันนะ อ่ะไม่รู้ตั้งรับเป็นไงบ้างนะสัปดาห์นี้โอ้โห นี่ เป็นไง ได้ไหม <laughs> ได้ไหมไม่รู้นะครับอะไรเนี่ยนะครับอ่าเรียกได้ว่าคือเห็นประโยชน์ก็หยิบจับมาใช้นะอ่ะใครเปิดกาชาขอโชคดีนะตัวกาชาจากวาเลนไทน์อ่ะผมไปโพสต์ที่เพจแต่ก็เฮ้ยได้กันเยอะเหมือนกันนะอ่ะยินดีด้วยครับส่วนการใช้งานก็อย่างที่บอกนะครับว่าอ่าลองดูนะครับว่าถ้าใช้แล้วเกิดประโยชน์หรือโหมดอื่นๆนะครับลองใช้ดูครับถ้าเห็นประโยชน์ก็หยิบจับมาใช้ถ้าไม่เห็นประโยชน์ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับเพราะว่าว่ากันตรงๆนะตัวไม่มีคอมโบมันก็เสี่ยงสูงที่จะหลุดทีมแต่บางคนเนี่ยตัวแบบเนี้ยมันสามารถที่จะช่วยทีมเขาได้นะครับหรือไม่ก็ พาไปถึงฝั่งนะครับบางทีเนี่ยเป้าหมายขึ้นลีกเรายังมีอยู่นะครับอาฉะนั้นก็ขอให้คนที่อยากได้อยากให้ได้จริงๆนะเรนเจอร์กับเกียร์ตามที่ต้องการนะส่วนถ้ามีทุนอยู่ครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มครับเกม Rangers ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เลยนะครับทางรูบี้แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับส่วนราคานะครับไอเทม flash sale ราคาพิเศษนะนี้ต้องตามเพจนะครับมันอาจจะมีจำนวนจำกัดนะต้องติดตามกันที่เพจนะครับซึ่งเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็ผู้ติดตามเพจกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนนะแต่ลิงก์ร้านครับสนใจไปเติมได้เลยครับ MARU SHOP ราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มครับใครพร้อมก็ไปจัดกันได้นะไปตามลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะที่ร้าน MARU SHOP ขอให้ได้เรนเจอร์ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ